ทำอ่างตกปลากันครับ quest นี้เนี่ยต้องทำฝั่งประเทศรุ่งอรุณนะครับ สังเกตตรงจุดที่ผมอยู่นะครับ จะมีชื่อว่าคลื่นน้ำวน การที่เราจะได้อ่างปลาเนี่ย เราจะต้องสำเร็จ quest ของชิมชองก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ ถ้าคุยกับชิมบงชา แล้ว quest ไม่ขึ้นแบบผมเนี่ยให้เปิดตัว O ขึ้นมานะครับ แล้วเปิด quest ทั้งหมด ทีนี้เราจะเห็น quest แล้วนะครับ คือเจ้า quest ตัวนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆหันหลังกลับมาเนาะ แล้วก็วิ่งไปที่หน้าผาครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดลงหน้าผาเพื่อไปที่เมืองบาดาลครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเก็บตัวแบบผมเนี่ยให้คุยกับลูกศรตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเรามาถึงเมืองบาดาล เราก็จะวิ่งตาม quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ในคลิปเนี่ยเราจะตัดให้กระชับนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวจนถึง สามสิบ นาทีเลยทีเดียว ตัว quest เนี่ยจะนำเราเดินทางมาจนเจอกับโดริโอนะครับ นักตกปลาตรงนู้นน่ะเพื่อนๆเห็นไหม แต่ผมจะยังไม่รับ quest กับโดริโอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ quest บทของชิมชองให้เสร็จเรียบร้อยก่อน พอตัว quest เนี่ยพาเราออกมานอกวังบาดาลแล้วใช่ไหมครับ เขาจะให้กลับไปคุยกับพ่อของเขา เพื่อสำเร็จ quest ของชิมชอง หลังจากเสร็จ quest แล้วเนี่ย เราจะกระโดดน้ำกลับไปที่วังบาดาลอีกครั้ง เพื่อไปหาโดริโอหากเพื่อนๆจำทางไม่ได้เดินตามผมมาเลยครับในที่สุดก็เจอนะครับ เกือบพาไปผิดทาง เดี๋ยวเราจะมาทำ quest ของโดริโอกันนะครับ ตัว quest เนี่ยเขาจะให้ตกปลาค่อนข้างเยอะเลยครับ ให้เพื่อนๆเตรียมเบ็ดกันมาด้วยนะครับ ส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีเบ็ดของภูคาอยู่ในตัวอยู่แล้ว หวังว่าจะไม่ได้โยนทิ้งกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตั้งด้วย ตัว quest เนี่ยจะให้เราทำซ้ำหลายรอบนะครับ ตกปลาหนึ่งตัว หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัวครับ quest เนี่ยเราจะต้องได้หอยหลากสีสี่ตัวนะครับ โอเค งั้นเราวิ่งกลับไปหาชิมชองกันพอเพื่อนๆมาถึงจุดนี้เนี่ยให้เลี้ยวซ้ายและเดินตามบันไดไปเลยนะครับ พอดีว่าในคลิปเนี่ยผมเดินไปผิดทางก็เลยต้องตัดออกมาแบบนี้ โดดลงไปเลย แม่นางจะบอกว่าให้เราไปตามหาหอยมาสี่ตัวใช่ไหม แต่ว่าเราไปหามาก่อนแล้ว พอเราคุยปุ๊บเราก็ส่ง quest ได้ทันทีเลย ได้แล้วอ่างตกปลาฟรี ถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ย ราคาเจ็ดใบแดงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะกลับไปทดสอบที่เวเลียกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินทางไปที่เวเลียเนี่ย ลองเดินเลาะริมชายหาดไปนะครับ จะเห็นมือโปรเพื่อนๆนักตกปลาเต็มไปหมดเลย สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนตกที่เวเลียก่อนนะครับ เพราะว่ามีปลาทุกเกรดสีเลย การตกปลาเนี่ยค่าชำนาญสำคัญมากเลยนะครับ เพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้ที่ประมงเนี่ย มันจะบอกว่าเราควรจะต้องทำแต้มให้ถึงเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้เราได้เรทตกปลาที่สูงที่สุดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเป็นแต้ม หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปนะครับ ส่วนการเพิ่มแต้มเนี่ยก็จะมีวิธีการตกปลาเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ หรือซื้อเสื้อ life skill ในการตกปลา แล้วก็ยังมีพวกประดับต่างๆ ที่ช่วยเหลือในการดันแต้มให้กับเรา แต่ว่าอาจจะใช้จำนวนเงินเยอะหน่อยครับ ก็ต้องค่อยๆทำกันไปทีละนิด ล่าสุดเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาหรือว่ามือใหม่นะครับ ตัวเกมได้เพิ่มเลเวล max skill ไปจนถึง สามพัน นะครับ จากเมื่อก่อนที่เป็นแต้ม สองพัน และยังได้เพิ่มเก้าอี้ตกปลาเข้ามาใหม่ ให้เพื่อนได้แต้มทะลุโลกกันไปเลยครับ เบ็ดที่ใช้เนี่ยควรเป็นเบ็ดตกปลาบาเลนอสนะครับ เพราะจะช่วยลดระยะเวลาการตกปลาได้ แล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าการตกปลาเนี่ยมันรวยยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง แต้มประมงของเพื่อนผมเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ถึง พัน กว่า เอ็ม สิบ ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ระยะเวลาที่เพื่อนๆเปิดคอมทิ้งไว้ แถมตัวเกมเนี่ยยังอัพประดับ life skill ใหม่เข้ามา พอแต้มเราเยอะเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้รับปลาโคตร rare เพิ่มขึ้น ถ้าเพื่อนๆนำปลาพวกนี้ไปขายที่โซลหรือว่าบุกโพ ฝั่งประเทศรุ่งอรุณที่อยู่ซ้ายสุดเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้โบนัสเงินตามระยะทางเพิ่มขึ้นไปอีก การที่จะได้เงินเยอะเนี่ยคุณจะต้องมีเลเวลการค้าที่สูงด้วย เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเก็บเลเวล life skill นะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็ยืมรูปเพื่อนมาเหมือนกันครับ ต่อไปจะอธิบายว่าการขายควรทำอย่างไร หลังจากเราตกปลาจนพอใจที่จะขายแล้วเนี่ย ให้เรากระโดดแมกนุสมายังโซนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำแมกนุสก็วิ่งไปก่อนนะ จากนั้นเนี่ยให้กดรูปแว่นขยายขึ้นมาขวาบนข้าง minimap เลือกไปที่รูปล้อเกวียนที่เขียนว่าการค้า ระบบ จี พี เอส จะนำทางเราไปหา เอ็น พี ซี ตัวนั้น จากนั้นให้เพื่อนสังเกตรูปธง นั่นคือฐานการผลิตหรือจุดที่เราตกปลามา ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเงินที่ได้เพิ่มจากระยะทางเนี่ยจะแม็กอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เนี่ยก็คือต้องไปส่งให้ไกลขึ้นหรือไปตกปลาให้ไกลกว่าเดิม ยังมีส่วนหนึ่งที่ต้องสังเกตอีกก็คือเปอร์เซ็นต์สีเขียวๆ ถ้าเปอร์เซ็นต์สินค้ามันต่ำเนี่ยเพื่อนสามารถย้ายเซิร์ฟเวอร์เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ จากนั้นก่อนขายเนี่ยควรกดเกมต่อรองราคาก่อนจนกว่าเราจะชนะแล้วค่อยกดขาย เราจะได้ราคาสูงที่สุด โดยรวมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ส่วนในเรื่องตำแหน่งตกปลาเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆคร่าวๆแค่สามจุดนะครับ ถ้าบอกเยอะกว่านี้เดี๋ยวทัวร์จะลง ตำแหน่งแรกนะครับคืออันติโนวาตำแหน่งที่สองใต้ปราสาทเมเดียแต่ต้องออกเรือมาสักหน่อยนะครับ และก็จุดยอดฮิตเกาะไทกริสครับ น่าจะอยู่ตรงที่ผมหมุนหมุนเมาส์นี่แหละครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดแมป ถ้าเห็นคนหัวจุ่มตกปลาอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับ โดยรวมของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ